สวัสดีครับเราอยู่ช่องนารุเรามาอยู่เกมวันพันแมนเดสสองเกตเซิร์เวอร์ห้าเปดนะครับวันนี้เป็นวันที่สีของเซิร์เวอร์นะครับไปดูกันว่าวันที่สี่เขาแจกอะไรบ้างนะครับวันที่สี่ก็มีการแจกตัวแดงนะครับ10บใบแล้วแพ็คฝึกฝนนินจานะครับอีก5้าใบนะครับตัวโม่อีก1นใบเดีย๋ยวเราไปดูที่เฮาส์กันต่อเลยเฮาตอนนี้นะครับ ผมก็สามารถปลดฟิกเกอร์ชั้นที่3ได้แล้วนะครับพรุ่งนะี้จะปลดชั้นที่4ได้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเวล45ทันไหมวันนี้นะครับแต่วันนี้ผมกดพลังงานไปที่ร5อยนะครับปองโม่กสิ้านะครับตัวดำผมยังไม่ได้ซื้อเลยแต่ก็น่านจะซื้อทันเลยครับก็อยวไปดู ตัวละครที่ผมสุ่มได้มาใหม่นะครับไปดูกันตัวละครที่สุ่มว่าได้มาใหม่ก็คือเกโรเกโรนะครับเป็นคอฝั่งปีศาจเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูอันดับกันต่อเลยอันดับตอนนี้นะครับก็อยู่อันดับที่4ี่นะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะไต่ไปถึงอันดับ3าได้ไหมแันดานอยู่ที่4นะครับตัวละครสุดเก่งอยู่ที่7เลยมีตอนนี้มีเกเวนอยู่3ามคนนะครับ ตอนนี้กิวก็อยู่อันดับที่1เหมือนเดิมนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กิวของสำนักตะวันนะครับตอนนี้กิวของผมก็สามารถตีอชาช u ราคาบุโตตาแล้นะครับแล้วก็สามารถตีเมลสกาดได้แล้วนะครับของกิวผมเดี๋ยวเราไปดูที่ p v p กันต่อเลยนะครับ ราประลองตอนนี้ก็อยู่อันดับที่7นะครับก็เราไปดูฮีโร่เอพิสารกันต่อเลยนะครับฮีโร่เอพิสาตอนนี้ผมก็น่าจะอยู่อันดับที่4นะครับผมตื่นไม่ทันใครเลยอ่ะเขาตื่นกันไวมากเลยแบบวิจัยนะครับแบบวิจัยตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่7นะครับดันต่อไปไม่ไหวแล้วฝึก ผนพิเศษนะครับผมก็ฝึกเป็นนั่นโจซีนะครับเพื่อสามารถจะทําเป็น3รดาวได้นะครับสํารวจตอนนี้นะครับสํารวจก็น่าจะอยู่บทที่9นะครับโจซี 4, 5้าก็น่าจะบทบทที่10แล้วนะครับเดี๋ยวเราเราไปดูของม่วงกันนะครับว่าได้อะไรมาบ้างของม่วงที่ฟาร์มมาได้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็มีก็ถือว่าเกลือน้อยนะครับได้ป้องกันมา3ชิ้นที่เหลือก็ได้ออฟดีๆมาเลยเดีย๋ยวเราไปดูที่ไซตามะกันต่อเลยไซตามะตอนนี้ก็สามารถกดถึงรูปไซตามะได้แล้วนะครับเดีย๋ยวเราลองไป PPP กันนะครับผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับเดีย๋ยวเราไปลอง PPP กัน เดี๋ยวหาคนก่อนนะครับว่าคนไหนดีลองเป็นคนนี้แล้วกันนะครับ You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.

Gonna make it. You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they giving them you're not like a straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're speaking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thumbs, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. ก็วั้าก็นนี้น่าจะประมาณนี้แหละครับก็ดันตัวละครอีกนิดหน่อยก็จะดูว่าวันนี้จะเวลว45หรือเปล่าถ้าเวิว45ก็น่าจะลงดันเวิว45ชั้นที่10เอา ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ